อธิบดีราชทัณฑ์โต้คุกไม่มี VIP และการใช้โทรศัพท์ในเรือนจำล่าสุดตัดผมพิงกี้แล้ว ราชทัณฑ์เดินหน้าดำเนินคดีผู้กล่าวอ้างกรณีมีคุก VIP และการใช้โทรศัพท์ภายในเรือนจำก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อประชาชนภายนอก โดยเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยกรณีที่หนึ่งในผู้ดำเนินรายการแฉออกอากาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาได้มีการกล่าวพาดพิงถึงกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการควบคุมและดูแลผู้ต้องขังคดี Forex-3D ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์นั้นว่ามีสภาพความเป็นอยู่ที่สุขสบายและสามารถใช้โทรศัพท์ภายในเรือนจำได้ กรมราชทัณฑ์ขอเรียนชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการควบคุมและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังภายในเรือนจำซึ่งแนวทางและนโยบายของกรมราชทัณฑ์ในปัจจุบันยังคงถือระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมิให้มีสิทธิพิเศษแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งตามที่สังคมเข้าใจแต่อย่างใดรวมถึงการใช้เครื่องมือสื่อสารกรมราชทัณฑ์ขอยืนยันว่าไม่มีการให้ผู้ต้องขังคนใดมีเครื่องมือสื่อสารหรือโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ในเรือนจำอย่างแน่นอนจึงขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อคำกล่าวอ้างหรือคำบอกเล่าที่ไม่เป็นจริง ส่วนในกรณีของพิ้งกี้ สาวิกาที่ถูกควบคุมอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางนั้นขณะนี้ได้ย้ายจากแดนกันชนมาสู่แดนแรกรับแล้วโดยนางสาวสาวิกาได้ปฏิบัติตามระเบียบของทางทัณฑสถานเช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายอื่นๆและได้ดำเนินการตัดผมเรียบร้อยแล้วส่วนนายอภิรักษ์ โกธิยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครตามปกติและไม่มีสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังรายอื่นๆรวมถึงไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารหรือโทรศัพท์ใช้ภายในเรือนจำแต่อย่างใด โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าในกรณีดังกล่าวเป็นการกล่าวพาดพิงและหมิ่นประมาทกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นการนำข้อความเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยมีการเผยแพร่เป็นแบบสาธารณะทำให้ประชาชนทั่วไปที่ได้รับฟังข่าวสารเกิดความเข้าใจผิดและสงสัยในการทำงานของกรมราชทัณฑ์อันเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยกรมราชทัณฑ์จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป